คือขนาดนี้เป็นไซส์ A เนาะ
ครับ
เป็นไซส์ A ก็ถือว่าหน่วยใหญ่มาตรฐานซ้ำนี่แหละส่วนใหญ่ของเฮาก็ซ้ำนี่แม่นบ่ที่เฮาเก็บไปรอบแรกก็ซ้ำนี่
แม่นครับ ครับก็มีหน่อยมีใหญ่ครับ
ตัวนี้คือไซส์ A ไซส์ B แม่นบ่
ครับ
จะใหญ่ขึ้น
ครับ ซ้ำนี่ เป็นใส่ซีครับ
เป็นไซส์ C แม่นบ่
ครับ
อันนี้คือไซส์ C ขนาดหน่วยซ้ำนี่
ครับ
สวัสดีครับมื้อนี้ Kwang E-Lee จะพาพี่พาน้องไปเบิงสวนแตงแคนตาลูป แคนตาลูปสวีทD25 พิกัดอยู่ริมฝั่งแม่น้ำมูล บ้านผักขะตำบลลิ้นฟ้าอำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษครับ พื้นที่การปลูก1ไร่เศษระยะเวลาปลูก 60-75 มื้อ สามารถเก็บผลผลิตได้ประมาณ5ตันหรือว่า 5,000 กิโล ขายกิโลละบ่ต่ำกว่า10บาทครับ การลงทุนรอบแรกในเบื้องต้นใส่งบประมาณอยู่ประมาณ 10,000 บาทครับ หลังจากที่เราปลูกไปแล้วรอบต่อไปต้นทุนก็จะลดลงตามลำดับครับ แคนตาลูปเป็นพืชเศรษฐกิจอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจ เพราะว่าในระยะเวลา 60-75 มื้อสามารถเฮ็ดกำไรให้กับเกษตรกรได้บ่ต่ำกว่า 40,000 บาทครับต่อไร่ เกษตรกรเพิ่นมีวิธีการปลูกการดูแลรักษาจังใด Kwang E-Lee จะพาไปฟังจากปากเกษตรกรครับ ก่อนอื่นผมขออนุญาตถามเนาะ
ครับ
เจ้าของสวนนี่ซื้อจังไดเนาะนี่
อ๋อชื่อหนองกาดครับ
ซื้อหนองกาดแม่นบ่
ครับพงศกรนามวงศ์ครับ
พงศกร
นามวงศ์
นามวงแม่นบ่ เจ้าของสวนนี่อยู่บ้านใดเนาะ
บ้านพระค้าครับ
อยู่บ้านพักขะแม่นบ่ อยู่บ้านพักขะคือ ข้างหลังที่เฮาแนมเห็นก็คือเป็นแตง
สวน แคนตาลูปครับ
แคนตาลูปแม่นบ่เป็นแคนตาลูปน้อยๆแต่บอกว่าน้อยๆก็เพราะว่าคือมันบ่แม่นไซส์ใหญ่บ่แม่นไซส์ที่เฮาไปขายอยู่ในห้างเนาะ
ครับ ครับ
เป็นขนาดที่เฮาใส่ถุงขายแม่นบ่
ครับ
ส่วนใหญ่เฮาใส่ถุงขาย
คัดใส่กันครับเบอร์ A เบอร์ B เบอร์ C มีกันครับ
มันมีอยู่3ไซส์อยู่เนาะ A B C แม่นบ่
ครับ ครับดีกับมี
น้อยสุดก็เรื่องมีฮอดดีแม่นบ่
มีจิ๋วเลยครับหน่อยสุด
<laughs> มีฮอดจิ๋ว วันนี้เนื้อแตงของเฮานี่เป็นเนื้อหยังเนาะ
เป็นสีส้มครับข้างใน
เป็นสีส้มแม่นบ่
ครับ
วันนี้ถ้าแม่นพี่น้องสนใจอยากจะสอบถามในเรื่องของ การปลูกการดูแลรักษาการขายการหยังนี่พ่อจะให้คำแนะนำพี่น้องได้บ่
ก็ปลูกได้ทุกคนครับเฮ็ดง่ายครับ
ปลูกได้ทุกคนแม่นบ่
ครับ แต่ว่าก็ต้องเข้าใจมานำ
บัดนี้มีเบอร์โทรบ่
มีครับเบอร์โทรติดต่อ
เบอร์โทรติดต่อเบอร์หยังเนาะ
ครับ082
082
370
370
8988ครับ
8988เนาะ
ครับ
ก็สามารถโทรมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้ในเรื่องของการปลูกแคนตาลูปเนาะ
ครับสอบถามได้ ครับผม
อันนี้คือแปลงแคนตาลูปอยู่บ้านผักขา
ครับ
บ้านผักขาตำบลลินฟ้า
อำเภอยางชุมน้อย
อำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษเฮาเนาะ
อันนี้ก็กำลังเรียนรู้กันแหละครับแคนตาลูป
บัดนี้ประสบการณ์ที่เฮาปลูกแคนตาลูปมานี่โดนปานใดเนาะ
ก็น่าถือว่าปลูกรอบสองครับ <laughs> ครับ
กำลังปลูกรอบสองแม่นบ่ แต่ว่าเวลาปลูกรอบสองนี่คือรอบแรกผ่านมาก็ได้ผลอยู่
รอบแรกได้ผลครับแต่ว่าเฮ็ดหน่วยแตกปล่อยน้ำหลาย ยังบ่รู้วิธีบ่รู้จังหวะปานใดครับ
ก็คือกำลังเรียนรู้กับเขาอยู่
ครับกำลังศึกษา
แต่ว่า อันนี้คือรอบสอง
ครับ
บัดนี้รอบสองนี่ ที่เฮาปลูกมานี่ ที่ผ่านมานี่เฮาเจอปัญหาหยังบ่กับแคนตาลูป
หลายเลยครับ
อย่างกรณี
มันกับ อย่างเช่นคือ แมลงครับแมลงเขา
แมลงรบกวน
แม่นครับ
บัดนี้เฮาจัดการจังไดเวลามีแมงมารบกวนของเฮาเนี่ย
ก็ใช้ยาฆ่าแมลงทั่วไปเลยครับ
ใช้ยาฆ่าแมลงทั่วไป
ครับ
ส่วนมากเขาจะลงตอนใด
มันแล้วแต่ช่วงครับเพราะว่าเขาบอกว่าถือเพราะว่าถ้าพอคือฉีดเลย
แล้วแต่ช่วงเนาะ ถ้าพอเราฉีดเลยแม่นบ่
ครับ
ก็สามารถป้องกันได้ตัวนั้นในเรื่องของตัวแมลงเนาะ
ครับ
ใส่ยากำจัดแมลงทั่วๆไปที่มีขายตามท้องตลาดยี่ห้อใดก็ได้
ครับผม แม่นครับ
ครับ บัดนี้ในเรื่องของการปลูกนี่ ของเฮาใส่ระบบน้ำหยดแม่นบ่
แม่นครับสารน้ำมัน
เฮาปล่อยน้ำลงมาในท่อเพราะว่าพื้นที่ของเฮาตัวนี้มันใกล้แม่น้ำมูลเนาะ
ครับ ครับ
เฮาใส่น้ำเป็นหลัก บัดนี้ตัวพันธุ์นี่เฮาใส่พันธุ์หยังเนาะ
อันนี้ แคนตาลูปสวีทD25ครับ
สวิตดี 25ราคาในราคาเมล็ดนี่แพงบ่
ครับ กระสูงอยู่ครับ
เขาขายเป็นกิโลเขาขายเป็นกระป๋อง
กระป๋องครับ
กระป๋องละเท่าใดเนาะ
กระป๋องแล้วแต่ร้านครับประมาณ400-500กว่าครับ
400-500กว่าก็ขึ้นอยู่กับน้ำหนักแม่นบ่
ครับ
เฮาเลือกยี่ห้อบ่
ก็มันก็มีทั่วไปแหละครับ
มีทั่วไปแม่นบ่ใส่ยี่ห้อใดก็ได้
ครับ
อันนี้คือราคาตัวเมล็ดพันธุ์เนาะ
ครับ
บัดนี้เวลาเฮาเตรียมแปลงปลูกนี่เฮา ปลูกจังไดเฮายกร่องแม่นบ่
ครับไถยกร่องนี่ครับ
ไถยกร่องการเตรียมดินเฮาไถละเอียดปานใด
ก็ไถปั้นแล้วก็ถ้ามัน ละเอียดจักหน่อยก็เอาเลยครับ <laughs> ครับ
ก็คือบ่ต้องละเอียดแห้ง
ก็แล้วแต่คนมักแหละครับ
คือแต่มันละเอียดแห้งนี่มันมีปัญหาในเรื่องของการ ระบบรากบ่
ครับมีส่วนครับ
ก็มีส่วนแม่นบ่
ครับแล้วแต่จังหวะ
ก็บ่จำเป็นต้องละเอียดแห้งเนาะ
ครับ
เอาพอส่ำใดส่ำหนึ่ง
ครับ
คือถ้าแม่นคนเฮ็ดเกษตรนี่พอส่ำใดส่ำหนึ่งก็สิฮู้อยู่ติแม่นบ่บ่ต้องละเอียดแห้ง
แม่นแม่นแม่นครับเอาตามความพอใจเจ้าของเลย
ครับ เสร็จแล้วยกร่องนี่ แต่ละคู่นี่ห่างกันหลายปานใดฮะ
อ่า
ของเฮา
ประมาณเมตรอยู่ดอกครับ เมตร
ประมาณเมตรครึ่งบ่
บ่ถึงครับ
บ่ถึงแม่นบ่ ประมาณเมตร 20เนาะประมาณนี้เนาะ
ครับ
ประมาณช่วงล้อรถไถหนึ่งบ่
ครับครับ
ประมาณช่วงล้อรถไถหนึ่งก็ประมาณนี้เนาะ บัดนี้เฮาก็วางท่อแม่นบ่
ครับ
วางท่อวางระบบน้ำ
ครับ
บัดนี้เฮาปลูกในสดหรือว่าเฮากาเบี้ย
กาเบี้ยครับ
กาเบี้ยแม่นบ่
ครับ
เฮากาเบี้ยโดนปานใดเฮาลงหลุม
ประมาณ 2 อาทิตย์ครับ
ประมาณ2 อาทิตย์แม่นบ่ เฮาค่อยเอามาลงหลุม
แม่น
นั่นหมายความว่าเขาแตกใบน้อยออกมา
ครับ
แตกใบน้อยออกมา ก็ค่อยมาลง
แตกใบน้อยเป็นต้นออกมาครับ
แตกใบน้อยเป็นต้นออกมา บัดนี้เวลาเฮาเพาะนี่หลุมหนึ่งนี่เฮาลงจากต้น
1 เมล็ดถึง 2 เมล็ดครับ
ก็บ่ได้ลงหลายนี่
ครับ
คือหลุมละต้นสองต้นแม่นบ่
แม่นครับ
หลุมละต้นสองต้น บัดนี้ตัวระยะห่างเวลาเฮามาลงนี่ ตามผาเลยบ่
ตามผาเลยครับ
ตามผาที่เขาเจาะไว้แม่นบ่
ครับ
หน้ากว้างของเฮาใส่หลายปานใดหน้ากว้างของผาคลุม หน้ากว้าง 60 แค่คลุมหน้าดินซื่อๆแม่นบ่
อ๋อ หน้ากว้างผาว่า
แม่น
เมตรหนึ่งครับ
เมตรหนึ่งแม่นบ่ หน้ากว้างเมตรหนึ่ง
ครับ ระยะรูก็
แต่ว่าระยะหลุมที่เขาเจาะไว้คือประมาณ
60 ครับ
60 เซนเนาะ ประมาณ 60 เซน บัดนี้ช่วงระยะเวลาการปลูก หลังจากเฮาปลูกไปแล้วนี่ การดูแลรักษาเฮาเป็นจั่งใดเนาะ
ก็ดูแลตามอาการครับ ตามอากาศนำ แล้วก็อาการของพืชที่เฮาปลูกนำครับ
คือเฮาเบิ่งสภาพของอากาศแม่นบ่
ครับ
สภาพอากาศกับลักษณะของ
การเกิดของพืช
แตงของเฮาแม่นบ่
แม่นครับ แล้วก็ดินที่เฮาปลูกไปก็มีส่วนครับ ว่าพื้นที่เฮามันดีหรือบ่ดี มีดินโพนน้อยหลาย อันนั้นเป็นที่ดินของไผมันแหละครับ อันนั้น
คือเฮา หนึ่ง เฮาเบิ่งสภาพดินเฮา
ครับ
สอง เบิ่งสภาพลักษณะภูมิอากาศ
ครับ
ช่วงเวลาที่เฮาปลูก
ครับ
และก็สาม เฮาเบิ่งลักษณะของแตงเฮา
ครับ
ที่เฮาปลูกเป็นจั่งใด
แม่นครับ
บัดนี้การให้ปุ๋ยนี่ ส่วนใหญ่นี่เฮาให้จั่งใด
ก็ให้ปุ๋ยทางสายน้ำเด้
ทางสายน้ำแม่นบ่
เอาปุ๋ยไปละลายน้ำนะครับ
ระยะแรกนี่เฮาให้ปุ๋ยสูตรใด
กับปุ๋ยทั่วไปเลยครับ ปุ๋ยสูตรเสมอ
สูตรเสมอ
ครับ
คำว่าสูตรเสมอคือ 15 15 15 บ่
ครับผม
เฮาเน้นตัวนี้แม่นบ่ครับ
ครับ
ตั้งแต่เริ่มแรกเลยบ่
ครับ ยี่ห้อใดก็ได้
ยี่ห้อใดก็ได้ เอาสูตรเสมอแม่นบ่
ครับ
มันมีช่วงระยะเวลาให้บ่ว่าเฮาจะให้ช่วงใดแน่
ก็ลงหลุมแล้วประมาณอาทิตย์หนึ่งก็ให้ได้เลยครับ
ลงหลุมแล้วประมาณอาทิตย์หนึ่งก็สามารถให้ปุ๋ยได้แม่นบ่
ครับ อ๋อ ครับ
บัดนี้ระยะห่างแต่ละเทื่อนี่เฮาให้ห่างกันหลายปานใดครับ
มันแล้วแต่ช่วงว่าเฮาจะกะว่าเฮาอยากให้ต้นใหญ่ต้นน้อย ขึ้นใหญ่ไวหรือขึ้นทีหลังซี้นะครับ มันก็แล้วแต่เฮาควบคุมเลยครับ มันนี่แล้วแต่สเต็ปไผมันเลย
บัดนี้ของเฮานี่เฮาห่างส่ำใด
อันนี้บอกบ่ถืกครับ เพราะว่ามันต้องเบิ่งอากาศอีกเทื่อ
ต้องเบิ่งหน้างานเนาะ
แม่นครับ
เบิ่งหน้างานของเฮานี่ว่า
ครับ
ต้นแตงเฮาเป็นจั่งใดแม่นบ่
ครับ
เฮาต้องการเร่งช่วงใดช่วงใด
แม่นครับ
บัดนี้โดนปานใดที่เฮาสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้
2 เดือนครับ
2 เดือน คือ 60 มื้อนี่
ครับ
สามารถเก็บได้เลยแม่นบ่
ครับ ก็อยู่ในช่วงนั้นแหละครับ เฮาก็ต้องเบิ่งเทื่อว่า บักแคนเฮาเนี่ยมันสมบูรณ์พร้อมที่จะเก็บบ่มันก็อีกช่วงหนึ่งครับเพราะว่ามันอยู่ที่การขับของเฮาว่าในระยะที่60มื้อนี้เฮาใส่มันแก่ตอนใดแก่ตอนใดนะครับนะ
คือเฮาสามารถกำหนดได้อยู่แม่นบ่
มันก็ดึงระยะเวลาได้อยู่ครับ
ดึงระยะเวลาได้ก็คือการให้น้ำให้ปุ๋ย
ครับ
แม่นบ่
ครับ
คือช่วงที่เฮาจะดึงระยะเวลาจะให้เขาสุกเร็วสุกช้านี่ก็คือโตให้น้ำให้ปุ๋ย
แม่นครับ
ก็มีส่วน
ถ้าเครือสมบูรณ์ไว้ก็ได้เก็บไว้
อันนั้นคือระยะเวลาทั่วๆไปคือประมาณ60มื้อเนาะ
ครับ
บัดนี้การลงทุนของเฮานี่ต่อไร่นี่ลงทุนหลายปานใด
โอ้ถือว่าสูงๆอยู่ครับ ถ้าเฮาเริ่มใหม่ไปเลยครับ
คือบ่รวมท่อ
ครับ เปรียบเทียบกับตีไปไร่ละหมื่นนะครับพี่
ไร่ละหมื่นแม่นบ่
ครับ
อันนั้นคือช่วงแรกเลยแม่นบ่
แม่นครับ บ่มีหยังเลย มาเฮ็ดเทื่อแรกเลยครับ
คือหมายความว่ามาตัวเปล่า
ครับ
มาตัวเปล่า อุปกรณ์ใหม่เบิด
ครับ
ในเรื่องของผ้า ในเรื่องของท่อ
ผ้า ท่อ สาย
ระบบน้ำ แม่นบ่ ทั้งหมดนี่คือไร่ละหมื่น
ครับ
อันนั้นคือต้นทุนแม่นบ่
ครับ
แต่ว่าถ้ามาปีสองเด้ ปีสองที่เฮามีอุปกรณ์เก่าอยู่แล้ว ในเรื่องของท่อของผ้า เฮาใส่ผ้าเก่าแม่นบ่
ครับ บ่ซีเรียสใส่ผ้าเก่าได้ครับ ถ้าบ่ขาดแฮง
บัดนี้ปีสองมานี่ต้นทุนอยู่ประมาณหลายปานใด
ก็ซื้อแต่เมล็ดครับ
ลงทุนก็คือตัวเมล็ดกับปุ๋ย
ครับ
ในเรื่องของตัวเมล็ด ตัวปุ๋ย ตัวยาแม่นบ่
แม่นครับ
ประมาณเท่าใด
อันนี้บอกบ่ถืกครับ แล้วแต่จำนวนเฮาจะปลูก
ไร่หนึ่ง ไร่หนึ่งของเฮานี่ประมาณใดบ่
ผมก็กะบ่ถืกกันครับ
ไร่หนึ่งเฮาใส่ปุ๋ยเบิดหลายปานใด
มันบอกบ่ถืก เพราะว่ามันแล้วแต่ช่วงเฮาที่ว่าเฮาจะไร่น้อยไร่หลายแล้ว สมมุติว่าถ้าอากาศมันดีก็บ่ต้องใส่ปุ๋ยหลายเห็นนะครับ
ครับ ครับ อันนั้นคือในเรื่องของการลงทุนเนาะ
ครับ
การลงทุน บัดนี้เฮาเก็บที่ผ่านมานี่ เฮาปลูกพื้นที่ส่ำนี่บ่
ครับ
พื้นที่ส่ำนี่ประมาณไร่หนึ่งบ่
ไร่กว่าครับ
ประมาณไร่กว่าๆแม่นบ่ ปีว่าหั่นก็คือต้นทุนอยู่ประมาณ 10,000 เฮาขายได้หลายปานใด
ปีว่าหั่นบ่ได้ขายเลยครับ เพราะมันแตกเบิดเลย เฮายังบ่ฮู้จังหวะ
นั่นคือบักแตงแตกแม่นบ่
แม่นครับ
คือหน่วยมันแตก
ครับ เฮาให้น้ำหลาย
ให้น้ำหลาย
ครับ
ให้น้ำหลาย บัดนี้คือโตผิวแตงมันแตกเนาะ
แม่นครับ
ผิวแตงแตก
ครับ
อันนั้นคือเสียหายไปเลย
แม่นครับ
ปีนี้นี่ ปีนี้เก็บแล้วรุ่นหนึ่ง
ครับ เก็บแล้วครับ
ได้หลายปานใดรุ่นแรก
เก็บรุ่นแรกหว่านเก็บไป 3 ตันครับ
3 ตัน
ครับ
พื้นที่ไร่หนึ่งไร่เศษๆนี่เนาะ
ไร่กว่า
รอบแรกเนี่ยเฮาเก็บไปแล้ว 3 ตัน
ครับ
เฉลี่ยเนี่ยเฮาขายให้เพิ่นนี่กิโลเท่าไหร่
ในส่วนเฉลี่ยมันก็ตก 10 กว่าบาทอยู่ครับ
10 กว่าบาทแม่นบ่
ครับ แล้วแต่ไซส์
10 กว่าบาท เอ้า ก็ฟาดเงินหลายเติบอยู่ตัวนี้แหม
<laughs> มันก็แล้วแต่ช่วงแหละครับ เป็นนำราคาช่วงแล้วก็โควิดบ่อย่างนี้นะครับ
คือของเฮานี่ แคนตาลูปนี่ จริง ๆ มันเหมาะปลูกในช่วงเวลาใด
<laughs> บอกบ่ถูกนะครับ เพราะว่ามันก็แล้วแต่เฮาจะปลูกนะครับ
คือ
ช่วงนี้ก็ปลูกได้ครับช่วง
หลังนานี่เหมาะบ่ หลังนา
ได้กันครับ
อันนั้นช่วงอากาศดีแม่นบ่
ครับ
ราคาก็โอเคอยู่แม่นบ่
ครับ
บัดนี้ในช่วงนี้นี่ คือหลังจากที่เฮา ช่วงนี้ก็คือต้นประมาณกุมภาเนาะ
ครับผม
กุมภามีนานี่ปลูกยากบ่ คิดว่า
ถามว่ายากบ่ครับ มันก็
เพราะว่าอากาศมันร้อน
แม่น อากาศมันร้อนครับ มันเสี่ยงต่อการเป็นโรค
ก็ดูแลยากแม่นบ่
แม่นครับ
ดูแลยาก แต่ว่าถ้าผู้ใดปลูกได้ราคาดี
ก็แล้วแต่ช่วงนั้นครับว่าราคามันจะอัพหรือบ่อัพ
แต่ว่าเฮาขายส่งอยู่หน้าสวนนี่กิโลละ 10 กว่าบาท
ครับ
ก็ถือว่าสุดยอดอยู่ในราคานี่
ก็ได้
รอบแรกก็ได้ไป 3 ตัน คิดว่าแปลงนี่ของเฮานี่ไร่หนึ่งจะได้ประมาณจักตัน
ถ้าเบิ่งที่มันเหลืออยู่นี่ก็สิได้ประมาณอีก 2 ตันครับ
ได้อีกประมาณ 2 ตันแม่นบ่
ครับ
ก็แสดงว่าของเฮาไร่หนึ่งนี่เก็บเบ็ดเสร็จก็ประมาณอยู่ 5 ตัน
ครับ
5 ตันก็คูณเบิ่ง 10 กว่าบาทเนาะ
ครับ
ปลายมันเท่าใดบอกได้บ่
อันนี้มันแล้วแต่อัน แล้วแต่เบอร์ แล้วแต่ไซส์ แล้วแต่พ่อค้าเขาจะมารับเฮานะครับ
โอ้
เขาจะให้ปลายน้อยปลายหลายเท่าใดนะครับ
อันนั้นคือในเรื่องของตัวราคาแม่นบ่
แม่นครับ
แต่ว่าบ่ต่ำกว่า 10 บาท
ครับ
อันนี้ถือว่าเป็นราคาคละเนาะ
ครับ
เป็นราคาคละ คละไซส์
แม่น
กิโลละ 10 บาท
ครับ
บัดนี้เวลาไปขายก็แยกไซส์อีกต่างหาก
ครับ
อันนั้นก็คือตัวกำไร แต่มันเฮาสามารถขายเองได้ ราคามันก็สูงขึ้น
ครับ
เนาะ เพราะว่าเฮาผ่านพ่อค้าคนกลางไปอีกรอบหนึ่ง
แม่นครับ
มีหยังแนะนำพี่น้องที่อยากปลูกแตงกับเฮาบ่
ก็ให้เบิ่งจังหวะครับ เบิ่งจังหวะ ให้เบิ่งจังหวะ ดูแลให้ต่อเนื่องครับ สังเกตให้ดีให้เป็น
คือต้องเอาใจใส่
ครับ เพราะว่ารายละเอียดมันหลายกันครับ
ก็เบิ่งตามอาการ
ครับ
เบิ่งตามอาการ จั่งใดก็คือเอาใจใส่แม่นบ่
ครับ
เอาใจใส่แล้วก็รักษาตามอาการเนาะ
ครับ
รักษาตามอาการ
เอามาแลงให้อยู่
คือเอาแมลงให้อยู่
ครับ
ในเรื่องของวัชพืชบ่มี
ครับ
เพราะว่าถ้าเฮาคุมจังซี่ ในเรื่องของหญ้าก็บ่มีปัญหา
มันก็เกิดอยู่ครับ มันก็ดูจากความคิดของเฮาว่าเฮาจะมาถอนได้น้อยได้หลายครับ
ช่วงแตงกำลังขึ้นแม่นบ่
แม่นครับ
ตอนนั้นคือ
เฮาเลย
คือแตงกำลังขึ้น แต่เฮาดูแลได้ในเรื่องของตัววัชพืชก็หายไปช่วงนั้น
แม่นครับ
บัดนี้ก็ดูแลในเรื่องของตัวแมลงเนาะที่จะมารบกวน
ครับ แม่นครับ
ก็ดูแลตลอดเวลา
ครับ
ครับ นี่ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งครับ ที่ Kwang E-Lee เอามาให้พี่น้องได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ วิธีการปลูกการดูแลรักษาแคนตาลูปสวีท D25 ครับ เพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาปรับปรุง เพื่อเป็นอาชีพสำหรับเกษตรกรที่สนอกสนใจในการปลูกแคนตาลูปต่อไปครับ ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับ ขอให้ร่ำๆ รวยๆ หมดหนี้หมดสินนำกัน มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ ขอให้มีความสุขในการใช้ชีวิต ในทุกวันเวลาทุกทิวราตรี สวัสดีครับ